สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เคทก็จะมาสอนวิธีลง mod Live in Business หรือ mod เปิดคาเฟ่ในบ้านนะคะ แบบละเอียด แล้วก็สอนวิธีใช้งานเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เคทฝากกดไลค์กด subscribe ให้เคทด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเริ่มกันที่วิธีการดาวน์โหลด mod ก่อนนะคะ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ไปเลยนะคะว่า The Sims สี่ Live in Business Mod นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะนะคะ ขึ้นมาให้เลือกเยอะเลย แต่ว่าแค่จะเลือกของคุณ Mister Little Miss Sam นะคะ ก็คือของ Creator ที่เขาโพสต์โดยตรงนะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่าเขาก็จะบอกนะคะว่า mod นี้เขาก็จะเหมือนเพิ่มอุปนิสัยที่ดินเข้ามานะคะ แล้วก็จะมากดตรงสีฟ้าๆนี้นะคะ Read here นะคะ กดเข้าไปเลย โอเค เสร็จแล้วก็กดเลื่อนลงมานะคะ เขาก็จะมีข้อมูลบอกนะคะว่า mod นี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีเอ่อเปิดคาเฟ่นะคะอ่าเปิดบาร์ เปิดคลับได้ด้วยนะคะ เปิดเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กได้ด้วย เปิดเป็นยิมได้ด้วยนะคะ หรือเปิดเป็นสถานที่รับเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะข้ามตรงนี้ไปนะคะ เคสอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น mod ที่ creator บอกไว้นะคะ ว่าเราจะต้องโหลด mod นี้ด้วยนะคะ mod Live in Business ถึงจะทำงานนะคะ เคสก็จะกดเป็น Open Link in New Tab นะคะ โอเค แล้วก็ยังจะเก็บหน้านี้ไว้อยู่ แต่ว่าเราจะมาดูที่ mod เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก่อนนะคะ ก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ โอเค ได้มาแล้ว เสร็จแล้วก็กลับมาที่ mod Live in Business ของเรานะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลด โอเค เสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดให้เราแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งสอง mod แล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ mod Live in Business แล้วก็ mod เอ็กซ์ เอ็ม แอล มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งขวาคือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายคือโฟลเดอร์ mod ของเคสนะคะ ทุกครั้งที่ดาวน์โหลด mod เอ่อที่เป็นระบบการเล่นนะคะ เคสจะบอกตลอดนะคะว่าให้สร้างโฟลเดอร์แยกไว้นะคะ ก็คือถ้าเกิด patch เกมอัปเดต เราจะได้ไม่ต้องมาหาจนตาลายนะคะ โอเค สร้างโฟลเดอร์ mod ยังไง กดเข้าไปที่ Document นะคะ Electronic Arts The Sims สี่ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะคะ วิธีสร้างโฟลเดอร์ก็ง่ายมากเลยค่ะ กด new นะคะ แล้วก็โฟลเดอร์ เสร็จแล้วก็พิมพ์ อ่าพิมพ์ชื่อ mod ที่เพื่อนๆเข้าใจได้เลยค่ะ เคทก็จะพิมพ์ไว้ว่าอ่าเป็น Live in Business แล้วกันนะคะ โอเค แล้วก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะคะ เคทจะสร้างไว้สองโฟลเดอร์เนาะ เอ็กซ์ เอ็ม แอล อ่ะ วิธีการแตกไฟล์นะคะ เคทจะขอแตกไฟล์ที่ Live in Business ก่อนนะคะ เคทก็จะกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามีไฟล์เยอะแยะมากมายนะคะ เสร็จแล้วก็มากดโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ฝั่งซ้ายก็ยังจะว่างเปล่าอยู่นะคะ เพราะว่าเคทยังไม่ทันได้เอาอะไรลงนะคะ เคทก็จะกด ลากเลยนะคะ ลากคลุมให้เป็นสีฟ้าเลยทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงน้องนะคะ เข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ mod ของเรานะคะ อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามากันที่ เอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะคะ ขอหาก่อนนะคะ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ อ่ะ เจอแล้วค่ะ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็กลับมาที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ โอเค แล้วก็กดลากเข้ามาใส่ได้เลยค่ะ ชึบ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จเราจะกดเข้าไปดูในเกมนะคะ ว่าเราจะเปิดคาเฟ่ได้หรือยังค่ะ หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วนะคะ อันดับแรกที่ต้องทำเลยถ้ายังไม่เคยเปิด mod นะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ตัวเลือกนะคะ แล้วก็ตั้งค่าเกมนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ ก็คือจะต้องติ๊กสองตัวนี้ให้เป็นสีเขียวก่อนนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำเลย ติ๊กเสร็จแล้วนำความเปลี่ยนแปลงไปใช้ เสร็จแล้วกดออกจากเกมหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็เข้าเกมมาใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำไว้แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยค่ะ หลังจากที่ดาวน์โหลด mod แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว วิธีที่เราจะเช็คว่า mod ทำงานได้ หรือว่าเราโหลดมาถูกต้องไหม ให้ทุกคนกดเข้ามาในเกมใช่ไหมคะ แล้วก็กดเข้าไปที่โหมดสร้างนะคะ กดเข้าไปที่โหมดสร้าง เสร็จแล้วให้มาตรงนี้นะคะ มุมบนซ้ายมือนะคะ ข้อมูลสถานที่นะคะ แล้วก็มาตรงที่อุปนิสัยที่ดินนะคะเสร็จแล้วให้กดมาที่ตรงอุปนิสัยตรงนี้นะคะ ตรงรูปถ้วยรางวัลนะคะ กดเข้าไป ตึ๊บ ถ้าสมมติว่าเราโหลดมาถูกต้อง อุปนิสัยที่ดินก็จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมี Live in Bar Live in Club Live in Cafe Daycare Gym นะคะ ก็จะขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเคทขอเลือกเป็น Live in Cafe นะคะ Live in Cafe แล้วก็ Live in Store นะคะ ก็คือเคทอยากเปิดคาเฟ่ด้วย แล้วก็อยากเปิดขายขนมในบ้านด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยสำคัญมากๆ ก็คือเราจะต้องมีเครื่องทำกาแฟนะคะของภาคเสริม Get Together นะคะ ถึงจะเปิดร้านได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเคทจะขอลองลบเครื่องทำกาแฟออกไปนะคะชึบโอเค ขอลองลบเครื่องทำกาแฟออกไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเปิด Live in Cafe ได้ไหมโอเค ตอนนี้คำสั่งนะคะ Live in Cafe ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาแต่ว่าเขาบอกว่าคุณยังทำตามเงื่อนไขสิ่งของที่กำหนดไว้ไม่ครบนะคะ ก็คือเราจะต้องมีเครื่องทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเคสจะลองเอาเครื่องทำกาแฟออกมาวางนะคะ แล้วเรามาลองเปิดกันดูอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าสำหรับเครื่องทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเคสจะขอกดกรองเอาแค่ภาคเสริม Get Together ใช่ แล้วก็มาสิ่งของแยกตามห้องนะคะ แล้วก็บาร์เครื่องดื่มนะคะ โอเค ชุดทำกาแฟ เคสก็จะเอาชุดทำกาแฟนะคะ ออกมา ออกมาวางให้น้องนะคะ โอเค ก็วางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดคลิกตรงที่ประตูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้เราจะเปิด Live in Cafe ได้ไหม โอเค คำสั่ง Live in Cafe นะคะ ก็ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเคสขอกดเปิดเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็อ่ะน้องสามารถที่จะเฝ้าได้ด้วยนะคะ หรือว่าจ้างนักชงกาแฟ หรือว่าทำเครื่องดื่มได้ด้วย เดี๋ยววันนี้เคสจะลองให้น้องเฝ้าดูนะคะอ่ะเดี๋ยวลองให้น้องมาเฝ้าดู ตอนนี้เราก็เปิด Live in Cafe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องก็จะเดินเข้ามานะคะ แล้วก็มายืนเฝ้าเครื่องทำกาแฟแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเข้ามานะคะ แล้วก็ตอนนี้เคสใส่อุปนิสัยที่ดินเป็น Live in Store ด้วยใช่ไหมคะ อืม น้องมีขนมไว้ วิธีการจะเปิดก็คืออย่าเพิ่งหยิบกินคุณลูกค้า <laughs> อ่าเราจะต้อง
Charm.
set for sale ก่อนนะคะ
Wituni.
ลูกค้าถึงจะถึงจะมาซื้อนะคะ ถึงจะมาซื้อน้อง เมื่อกี้เคสยังไม่ทันได้ set for sale นะคะ ลูกค้าก็เลยมา มาหยิบกินได้แบบฟรีๆนะคะอ่าตอนนี้ก็จะมีลูกค้านะคะมาสั่งกาแฟกาแฟแล้วก็สั่งอาหารนะคะ
Ooh, Orf.
ก็
Voizok.
อ่าให้น้องขายอาหารไปก่อนนะคะ
Labu.
ชึบชึบชึบ
Woo! Ha! Noba!
Yebony
อ่ะโอเค
Demise. From
เดี๋ยวแค่จะหยุดให้
Changela.
น้องขอขอให้น้องหยุดเฝ้านะคะ
Grinoy Bars. Lanai Veruga.
แล้วก็ เรามาจ้างพนักงานชงกาแฟดีกว่าค่ะ
Uh-huh. Daki Pufin.
แล้วก็ให้น้องเอาเวลานะคะ
Hanzai Zifka.
ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ
Dimpish.
อ่ะตอนนี้ระหว่างที่พนักงานนะคะ
Zilnoy. Zolso. Ooh.
ขายของให้เราเคทก็ให้น้องนะคะไปอบขนมเพื่อที่เราจะได้มีขนมไว้ขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ
Sula. Bebene. Bratinu Sminchi. Barlene Yorid.
นี่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะ
Phoebe.
ประมาณนี้นะคะ
Javina.
กลับมาที่ประตูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะมากดคำสั่ง Live in Store นะคะ อันนี้ก็คือกำไรนะคะว่าเราจะบวกกำไรไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ short term แล้วก็ long term อันนี้ก็คือเออการโฆษณาร้านของเรานะคะ เคทขอโฆษณาเป็น long term แล้วกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวบวกกำไรไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะคะ อ่ะตอนนี้น้องก็ทำขนมเสร็จแล้วนะคะ
Kinnikim.
เดี๋ยวแคทจะลากขนมนะคะ
Omu.
ไปไว้ในตู้
Moochie Peachy. Shaby Balooey.
เอ้าน้องหิวข้าว
Yes.
โอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวให้น้องกินกินข้าวก่อนก็ได้เนาะ
Shabini Jabib.
เดี๋ยวเราจะ
Turp System.
ลากขนมไปไปไว้ในตู้นะคะ
Shima Corbus. Bumkaro, Sambisi Wasabu Shusha.
ชึบ วางไว้แล้วก็
Craney
<laughs> Dag dag.
set for sale นะคะ
Kumi.
สุดท้ายนะคะก่อนที่จะปิดร้านนะคะ น้องจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ให้ทุกคนมากดที่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็หาคำสั่งนะคะ collect income live in cafe นะคะ ก่อนที่จะปิดร้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปิดร้านไปแล้วคำสั่งนี้จะไม่มีขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวขอกดกด collect collect เงินก่อนนะคะ น้องก็จะมานั่งคิดเงินนะคะ ว่าวันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่นะคะ
Uh-huh.
โอเค ก็วันนี้แคทเปิดให้น้องถึงประมาณบ่ายสามนะคะ น้องก็จะได้เงินมาประมาณ แปดร้อย กว่าค่ะทุกคน แล้วก็มีค่าขายขนมด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการปิดร้านก็กลับไปที่ประตูอีกครั้งหนึ่งนะคะใช้คำสั่ง close live in cafe นะคะ ถ้าสมมติว่าขนมเราหมดแล้ว เราไม่ได้ขายขนมแล้ว เราก็มากด close live in store ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เคทก็ปิดร้านแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็กำลังทยอยกันกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ได้เงินมาประมาณ แปดร้อย กว่านะคะวันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายใช่ไหมคะ วิธีการลงมอสจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดลงถูกวิธีตามที่ครีเอเตอร์เขาบอกไว้นะคะ ก็เข้ามาแล้วก็เล่นได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องการอัปเดต mod ถ้าสมมติว่ามี patch เกมอัปเดตก็แค่ลบ mod เดิมที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็โหลดเอาไฟล์ใหม่นะคะ มาใส่แบบนี้เลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เคทฝากกดไลค์กด subscribe ให้เคทด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ